ย้อนกลับไปเมื่อวันที่
เรื่องตัวเลขใช่ไหม
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมวันนั้นเป็นวันอะไร อังคารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันอังคารที่ผ่านมา
ย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคมวันนั้นมีเรื่องที่ทำให้เกิดอาการช็อกทั้งแวดวงธุรกิจ
ค่ะทุกคนงงอ่ะ อืม
และทั้งประเทศจริงๆนะ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้
อืม
อยู่ๆในไลน์กลุ่มของนักข่าวสายการเมืองสายทำเนียบ
ค่ะ มี
มีการมีการ
ส่งเอกสาร
โยนเอกสารที่ระบุว่าเป็นของกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเข้ามา
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันนะในไลน์กลุ่มของนักข่าวสายการเมืองมันก็มีเฉพาะนักข่าวที่คัดไว้แล้วล่ะ
อืม
กับ คนของรัฐ
อืม
คนของ คนของการเมืองที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้ประสานงานกับ
ที่เกี่ยวข้อง กับนักข่าว
กับนักข่าว
สื่อสาร
ถ้าคุณจะแจกข่าวอะไร คุณจะคุยกับนักข่าว อย่างไรคุณก็คุยผ่าน
โยนเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มนี้
คุณก็สื่อสารผ่านไอ้ไลน์กลุ่มได้
ถ้านักข่าวการเมืองก็กลุ่มนี้อืม
ปรากฏว่า ยี่สิบสาม มกราอยู่ๆก็มีการโยนเอกสารชุดหนึ่งอ้างว่ามาจากกระทรวงการคลังโยนเข้าไปในไลน์กลุ่ม
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าโยนเข้ามาในไลน์อย่างนี้
ต้องการเผยแพร่ต้องการเป็นข่าวหรือเปล่า
ต้องการจะให้หยิบฉวยไปเล่นเป็นข่าว
ก็ใช่ต้องการเผยแพร่ไงเพราะนักข่าวอยู่ในนั้นทุกสำนักอ่ะอืม
เอกสารชุดนี้ว่ากันว่ามันเป็นเอกสาร แสดงตัวเลขทางเศรษฐกิจ ที่จัดทำขึ้นโดยกระทรวงการคลังเป็นเอกสารที่กระทรวงการคลังเตรียมจะแจกจ่าย
อืม
ในวันที่จะแถลงตัวเลขทางเศรษฐกิจประจำปีปีที่แล้วปีนี้
ใช่ยี่สิบสี่เขากำหนดไว้ว่าจะมีแถลง
ยี่สิบสี่ เขาจะแถลง
ใช่แต่นี่มันหลุดมาก่อนหนึ่งวัน
แต่ยี่สิบสาม มีคนจับและโยนเข้าไปในไลน์กลุ่มนักข่าวสายการเมืองก่อน
ค่ะ
นักข่าวก็ ก็ก็ตาลุกวาวหยิบฉวยเป็นนำเสนอ
ตาลุกวาว
อย่างแรกช็อตแรกโยนขึ้น เว็บไซต์ข่าวก่อน
ใช่
ในบัตรดลรู้กันทั้งประเทศเลย
เออ
แล้วในบัตรดลช็อกกันทั้งแวดวงธุรกิจเลย
ทุกคนเลยมาช่วยกันส่องไงเอกสารชิ้นนี้
ไปดูไปดูเอกสารแผ่นนั้นกันสักนิดสิครับ อ่ะโอเค
นี่ค่ะ
แล้วก็ ซูมเข้าไปที่ บรรทัดที่มันเป็นประเด็นร้อนเลยโอเค
อ่า เรายกให้เห็นเด่นชัดขึ้นแล้วนะ จะได้เห็นตัวเลขผลกะการประมาณการเห็นใช่ไหมแถวนั้นแหละอืม
โอเค บรรทัดนี้ว่ากันด้วยเรื่องอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือที่เรียกกันว่า GDP GDP ก็คือหน่วยวัด
จีดี พี
ขนาดของเศรษฐกิจ
การเติบโตของเศรษฐกิจในแต่ละปีแต่ละห้วง
มันจะทรงตัว มันจะติดลบหรือมันจะพองขึ้นไปอีก
ค่ะ
ประมาณนั้น บรรทัดนี้บอกว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ GDP ประเทศไทย
ค่ะเขามีเปรียบเทียบหลายปีนะตั้งแต่สองห้าหกห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นบวกที่
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์
สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ดูช่องเฉลี่ยบวกที่
เขามี บวกที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้แหละที่เขาช็อกกัน ปี หกห้า
สองจุดหก
ยังไม่ฟื้นไข้จากโควิดดีนัก GDP ยังโตตั้ง สองจุดหก
สองจุดหก ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่เพิ่งจบกันไป
น่าจะดีอ่ะ
มันดูดีขึ้น มันดูดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็กลับมา
มันต้องดีขึ้นอ่ะกว่าหกห้า
การส่งออกก็กลับมาเป็นบวก อยู่ๆบอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพิ่งจบสิ้นกันไปนั้น
ตัวเลข
GDP มันโตแค่ หนึ่งจุดแปด ต่ำกว่าปีหกห้า
อันนี้คือเฉลี่ย
เสียอีก
นั่นแหละทุกคนก็เลยฮือฮากันไง เป็นไปได้ไง
ช็อกสิครับ เกิดอะไรขึ้น
เออ
เกิดอะไรขึ้น
question ก็มากันเต็มไปหมดเลยว่า เอ๊ะ ตัวเลขนี้มันมาได้ยังไง มีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าอืม
เกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากที่เอกสารชุดนี้ที่อ้างว่ามาจากกระทรวงการคลัง ถูกโยนเข้าไปในไลน์กลุ่มนักข่าวสายการเมือง นักข่าวสายการเมืองหยิบฉวยไปนำเสนอผ่านเว็บไซต์ข่าวสารของแต่ละสำนัก และเกิดอาการช็อกกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาคือหาตัวเลขหนึ่งจุดแปด
หมอชัยโฆษกรัฐบาลก็รีบส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่ม
กลุ่มนักข่าวนั่นแหละ กลุ่มนั้น
ก็กลุ่มเดิมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ข้อความว่า
ข้อความสั้นๆว่าขอเรียนพี่น้องนักข่าวว่าข้อมูลรายงานข้างต้นยังเป็นเพียงฉบับร่างเท่านั้น ยังจะต้องมีการตรวจทานความถูกต้องทั้งตัวเลขและข้อความอยู่ ดังนั้นขอได้โปรดอย่าเพิ่งนำออกไปเผยแพร่ จนกว่าจะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลัง ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยครับ เอาแล้วส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มทำไม ถ้าเป็นร่าง
ใครส่ง
ใช่
ใครส่ง
ไปถามนักข่าวสิ เขารู้ว่าใครเป็นคนส่ง
ใครส่ง ใครส่ง
อืม
ไม่ทันแล้วครับคุณหมอ
แล้วก็ยกเลิก
นักข่าวเขาก็หยิบฉวย ไปนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กัน จนเกลี้ยงเกิดอาการช็อกทั้งประเทศตั้งแต่วันที่
ใช่
ยี่สิบสาม แล้ว
ตั้งแต่ส่งเข้านักข่าวเขาหยิบเป็นประเด็นข่าวแล้วล่ะ
สองช็อกด้วยกัน
ค่ะ
ช็อกที่หนึ่งก็คือ ตัวเลข GDP ปีที่แล้วออกมาต่ำเตี้ยเรี่ยดิน โตแค่ หนึ่งจุดแปด มันแย่กว่าปีที่เพิ่งฟื้นไข้โควิด เพิ่งฟื้นไข้โควิดอย่างปี
สองจุดหกอ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังบวกตั้ง สองจุดหก
ใช่ แล้วมา หนึ่งจุดแปด ได้ไง เขาก็เคย question กันเยอะ
มาอีกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำไมมันเหลือแค่ หนึ่งจุดแปด เกิดอะไรขึ้น
ทั้งๆที่ทุกอย่างดีขึ้น
แสดงว่าแสดงว่า
แย่กว่าเดิม
เศรษฐกิจประเทศไทยมันลงนรกอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ถึงขนาดลงนรกไม่ใช่ติดลบธรรมดาต้องใช้คำว่าลงนรกเลยใช่ไหม
ใช่จาก สองจุดหกลงไปหนึ่งจุดแปด
โอเค
ไงอืม
โอเคถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
ทั้งที่นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้วนะ
ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะทิศทางถ้าเทียบนะ สองห้าหกหก กับสองห้าหกห้าอืม
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นช็อคที่สองก็คือว่าไอ้ตัวเลข หนึ่งจุดแปด GDP ที่แถลงที่ที่ที่ปรากฏเป็นเอกสารออกมานั้นเมื่อไปชนกับข้อมูลประมาณการทางเศรษฐกิจของสำนักอื่นๆมันต่างกัน
ต่ำสุดอะ
มันมันต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังเป็นเป็นเป็นหลังเท้าเลย
ต่ำ ใช่มันต่ำสุดอะที่อื่นเขาสองกว่า
ทำให้เกิดเกิดคำถามตามกันขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะเชื่อใครดี GDP ประเทศไทยสุดท้ายปีที่แล้วมันโตกี่เปอร์เซ็นต์
กันแน่เออ
อ่ะไปดูกัน
ไปดูตัวเลข
อ่ะไปดูกันไปดูกัน
ของกระทรวงการคลังแถวแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ สองห้าหกหก
บนจอณขณะนี้เราจับมาส่องให้ดูแค่สองปีหกหกกับหกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจาก กระทรวงการคลัง ดึงจากตัวเลขในเอกสารที่มันหลุดเข้ามาในรายกลุ่มก่อนเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะ
ค่ะ
คลังบอกว่าปีหกหก GDP โตแค่
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
หกเจ็ด
ก็จะโตเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ไปดู ไอ เอ็ม เอฟ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศองค์การระหว่างประเทศผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะ
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาบอกว่า
ให้ตัวเลขไว้
GDP ประเทศไทยปีหกหก
อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ตกลงจะเชื่อฝรั่งหรือจะเชื่อกระทรวงการคลัง และทำไมกระทรวงการคลังมันต่ำเตี้ยเร่ดินได้สักขนาดนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไอเอ็มเอฟ
เขาให้สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ
สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ บนเงื่อนไขไม่มี Digital Wallet นะ
ค่ะอืม
ถ้ามี Digital Wallet เนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็บอกว่ามันน่าจะกระชากขึ้นมาได้สักสี่นิดนิด สี่นิดนิดโอเค
อืม
สภาพัฒน์สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ประมาณการเศรษฐกิจปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้อย่างไร
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วน สองห้าหกเจ็ด อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เอาปีหกหกก่อน
หกหก สองจุดห้า ค่ะ
คำถามแรกเลยนะ จะเชื่อฝรั่งหรือจะเชื่อกระทรวงการคลังคำถามที่สองต่อเนื่องกันไป
อืม
อ่ะโอเคสมมติว่าเราเชื่อคนไทยด้วยกันดีกว่า
อืม
จะเชื่อคลังหรือจะเชื่อสภาพัฒน์
สภาพัฒน์เพราะตัวเลขมันไม่ตรงกัน
อ่ะไปที่แบงก์ชาติ
แบงก์ชาติตัวเลขก็ไม่น้อยเขาให้ไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับปี
ปีหกหกค่ะ
ปีหกเจ็ด
ปีหกเจ็ดแบงก์ชาติให้ไว้ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สรุปจะเชื่อคลังหรือจะเชื่อแบงก์ชาติ
เอาในประเทศนะ
โอเค
มันมีหลายหน่วย
คราวนี้ไปกันที่นักวิชาการ ซีกเอกชนกันก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่แบงก์กรุงไทยโอเคผมจะเลือกสองสำนักผมจะเลือกสองสำนักสำนักแรกคือสำนักวิจัยของแบงก์รัฐ
แบงก์รัฐก่อน อืม
สำนักที่สองคือเป็นสำนักวิจัยของแบงก์เอกชน
แบงก์พาณิชย์แบงก์เอกชนอืม
โอเค ไปกันที่กรุงไทยก่อนปีหกหกเท่าไหร่ฮะ
ให้ไว้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขณะที่กสิกรไทยให้ตัวเลข GDP ปีหกหกไว้เท่าไหร่ครับ
สองจุดห้า ค่ะเท่ากับ ไอ เอ็ม เอฟ และก็สสช.ค่ะ
บนจอสังเกตไหมครับฝรั่ง ไอ เอ็ม เอฟ
ตัวเลขเดียวกันน่ะ
หน่วยงานวางแผนของประเทศอย่างสภาพัฒน์หน่วยงานที่ดูแลนโยบายการเงินของประเทศอย่างแบงก์ชาติ และไปที่แบงก์สักสองแบงก์ก็แล้วกันกรุงไทยกสิกรไทยทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนี้ที่เอ่ยชื่อกันไปเขามองเศรษฐกิจปีหกหก
เหมือน
ไปในทางเดียวกันเลย
ใช่เหมือนตัวเลขเดียวกัน สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า มันก็เหมือนแบบทิศทางเดียวกัน
มีคลังเจ้าเดียวที่
หลุดสอง
กระทืบ GDP ลงไปเหลือแค่ หนึ่งจุดแปด
นี่
สำหรับปีหกหก
ค่ะ
มันก็เกิดการแพร่สะพัดกันขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย กระทืบ GDP เพื่อสร้างเงื่อนไขเพื่อสร้างความชอบธรรมในการที่รัฐบาลจะอ้างเป็นวิกฤตแล้วก็จะหยิบฉวยไปเป็นเหตุผลไปใช้ในการขอออกพรบกู้เงินห้าแสนล้านมาแจกหรือเปล่า
กุ้ง ไอโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเขาไปเชื่อมโยงกันเลยอ่ะ
มันไปไกลถึงขนาดนั้น อะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรจริงอะไรไม่จริงแต่สุดท้ายในทางการเมือง
มันไปแล้ว
รัฐบาลทำท่าจะเสีย
ใช่มันไปแล้วอ่ะมันไปหมดแล้วอ่ะ
ทำท่าจะเสีย ทำท่าจะเสีย